สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความสะอาด fret นะครับ fret พวกนี้นะ ตรงนี้นะครับที่เป็นแท่งเหล็กพวกนี้นะครับ เป็นแท่งเหล็กพวกนี้นะเป็นลวดเหล็กเนี่ย พอเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นคราบ คราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่นแล้วก็คราบขี้มือเรานะครับ เราต้องทำความสะอาดมันหน่อย เพื่อความสวยงามความลื่นของเฟรตด้วยนะครับเวลาเราเล่นมันจะได้เล่นง่ายๆ แล้วก็ guitar เราก็จะยังสวยอยู่ สิ่งที่ต้องมีก็คือคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ แล้วก็ฟุตเหล็กนะครับฟุตเหล็กต้องเป็นเหล็กนะเพราะว่าเราทำงานกับคัตเตอร์มันต้องเป็นเหล็กนะครับถ้ามันเป็นไม้บรรทัดพลาสติกเนี่ย มันอาจจะทำให้คัตเตอร์เราไปกินพลากินพลาสติกได้นะครับต้องเป็นฟุตเหล็กนะ ก็ <clears throat> นี่เลยครับ กระดาษกาวเอาไว้แปะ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 ตรงนี้นะครับเวลาเราขัดเนี่ยมันจะได้ไม่โดนไม้มันจะได้โดนแต่แท่งเหล็กนี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือเป็น ครีมนะครับครีมที่ทำความสะอาดเขาเรียกว่าครีมขัด โลหะนะครับ ที่ผมใช้เป็นนีโอบอนนะ จะใช้วีนอนก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้มาเริ่มกันเลยไม่เป็นเสียเวลานะถอดสายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ต้องเอากระดาษกาวเนี่ยมาแปะใส่ตรงนี้นะครับต้องเป็นหน้าใหญ่หน่อยนะ หน้าที่มันกว้างพอที่จะใส่ตรงนี้ได้แต่ถ้าถ้ามันแคบกว่าก็ไม่เป็นไรเรามีเดี๋ยวเรามีวิธีนะครับ เราก็ทำในพื้นบ้านแบบนี้นะครับถ้าเกิด บ้านใครไม่มีพื้นกระเบื้องก็ใช้เป็นกระจกก็ได้นะครับ เราก็แปะใส่กระจกแล้วเราค่อยกรีดให้มัน พอดีกันกับอันนี้นะครับ พอพอดีกันกับช่องเนี่ยเมื่อก่อนนะผมมากรีดอย่างเงี้ยผมแปะก่อนนะเมื่อก่อนผมแปะก่อน แล้วค่อยมากรีดผมรู้สึกว่ามันทำยากไปหน่อย คราวนี้ผมทำใหม่นะครับผมจะแปะใส่พื้นแบบนี้นะครับ แปะใส่พื้นแบบนี้ก่อน แล้วค่อยตัดนะครับ ตัดอ่ะโอเคเดี๋ยวดู ดูก่อนนะวิธีการตัด ผมก็แปะ แปะกับพื้นก่อน ไม่ต้องกดแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด มันจะติดพื้นแล้วมันจะแกะออกยากเราก็ตัดออกก่อนนะครับ ส่วนนี้เอาออกก่อนนะครับอันนี้เราก็เริ่มตัด ตัดให้มันตรงๆนะ เราค่อยแกะ อ่าแกะมาวางใส่ตรงนี้นะครับซึ่งมันคัตเตอร์เวลาเรา คัตเตอร์เวลาเรากรีดแล้วมันจะตรงมากนะครับเพราะว่าเราเราทาบกับไม้บรรทัดเนาะอ่าเราก็เล่นเราได้เสร็จแล้วเราก็มาแปะ แปะ แปะให้ชิดกับขอบเหล็กนะครับนี่มันจะทำง่ายมากเลยนะครับ เวลาเราทำแบบนี้อ่ะเมื่อกี้เราตัดไปสองอันเนาะทำต่อ มาทำอีกฝั่งนี้บ้างนะครับ เห็นไหม เสร็จไปแล้วหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับทำไปเรื่อยๆทำจนครบเลยมาเราไปดูกันทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับคราวนี้ไม่พูดแล้วนะ โอเคนะครับหลังจากที่นั่งติดไปได้สักระยะหนึ่งนะครับสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเราก็จะได้ประมาณแบบนี้นะ มันเห็นไหมว่ากระดาษกาวเรามันจะ ชิดอยู่กับขอบเฟรตเลยนะครับ นะ ชิดอยู่กับขอบเฟรตเลยแล้วก็ดูสภาพเฟรตนะ ภาพเฟรตนะครับไม่มีความเงาเลยนะครับมีแต่ความ มีเป็นสีสี silver นะครับสีเงินเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่มีความเงาเลย ดูนะ ตอนนี้ก็ติดครบแล้วนะครับต่อไปเราจะใช้ ต่อไปเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นีโอบอนหรือว่าครีมขัดโลหะก็ได้ใครมีใครไม่มีก็ใช้วีนอนนะ ไม่มีใช้วีนอนแล้วก็ อ่าใช้เอาไปทาที่ผ้านิดนึงนะครับใส่นิดเดียวนะอย่าเยอะนะครับแล้วเราก็มาถู ถูตามแนวนี้นะครับถูขึ้นถูลงเนี่ยครับ ถูอย่างนี้นะอ่า ถูขึ้นถูลงแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนสุดคอเราเลยนะครับ เราก็จะได้ guitar ที่ใหม่เอี่ยม เอาจริงๆแล้วใหม่กว่ามาจากร้านด้วยนะเพราะว่ามาจากร้านเนี่ยมันก็สภาพนี้แหละนะครับ ไม่ได้สวยไปกว่านี้เท่าไหร่หรอกแล้วก็เขาไม่ได้ขัดมาให้นะครับ แต่เราทำเองนี่รับรองสวยแน่นอนมามาดูกันว่าทำยังไง โอเคคราวนี้เราก็ใช้ผ้านะครับผ้าที่ไม่มีขุยนะถ้าได้เป็นผ้าที่เป็นแบบว่าผ้าเหมือนผ้าล้างรถก็ดีนะครับมันจะไม่เป็นขุยนะ มันจะได้ ไม่สกปรกมากนะครับ อ่าเวลาเราใช้เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับนิดเดียวพอ เนี่ยแค่นี้นะครับนิดเดียวจริงๆนะครับ เราก็ถู ทาไป ทาไปนะครับ ทาไปกับแท่งแท่งเฟรตของเรานะครับ ถูขึ้นถูลง ค่อยๆใส่น้ำยานะครับอย่าใส่เยอะนะครับ มันก็จะเริ่มค่อยๆออกนะครับ ใสๆขึ้นนะครับ พอน้ำยาหมดเราค่อยแต้มใหม่นะ จะเห็นว่ามันเริ่มมีสีดำแล้วเห็นไหมตรงตรงกระดาษกาวสีขาวของเรานะครับ เพราะว่า น้ำยามันเริ่มทำปฏิกิริยากันกับโลหะนะครับ สังเกตได้ไหมว่ามันเริ่มดำแล้วนะครับ ดำเริ่มดำนี่ก็คือกระดาษกาวสีขาวของเรานะที่เราติดไว้เนี่ย แสดงว่า ความสกปรกมันเริ่มออกแล้วนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูเห็นไหม หมดแล้วก็แต้มใหม่นะครับไม่ต้องแต้มเยอะนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆ หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้หลาย หลายตัวมากนะครับ ผมทำมาแล้วตัวหนึ่งนะ แล้วผมก็ขัด โลหะมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับยังเหลืออยู่ หลอดหนึ่งไม่ถึงร้อยอ่ะ ดูเห็นไหม เริ่มเริ่มสวยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ มันมีไม่กี่เฟสหรอกประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เฟสนี่แหละ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง ขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราทาเสร็จแล้วเห็นไหม มันจะมีขอบสีดำๆตรงนี้นะครับ แสดงว่า เราทามาถึงตรงตรงตรงสุดแล้วนะครับอ่าลองดู นี่ผมทามาสุดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ผ้าสะอาดนะครับ ผ้าสะอาด แบบนี้ผ้าผ้าด้านที่ไม่มีครีมนะครับ เช็ดออกนะครับ เช็ดให้หมดนะ เช็ดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเราก็ทำไปเรื่อยๆเลย เช็ดเอาน้ำยาออกนะ ไล่ไปทีละเฟสเลยนะครับ ไล่ไปทีละเฟส เห็นไหม พอมันดำเราก็เปลี่ยนจุดนะครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สักสองสามรอบอ่ะ จนกว่ามันจะสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเช็ดนะ เช็ดออกหมดแล้วนะครับ เริ่มเช็ด เช็ด เคลียร์น้ำยาออกแล้วนะ ลองดู เดี๋ยวต่อไปเราจะลอกกระดาษกาวออกนะครับ เห็นไหมงานมันเงาขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูทีหลังนะว่าเป็นยังไง ต่อไปเราก็ลอกนะครับ แล้วก็ค่อยลอกออก ลอกทิ้งได้เลยนะครับ กระดาษกาวที่เราแปะไว้เราลอกออกได้เลย อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ลอกออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเราพอได้เราพอเราได้ถอดสายมากมายขนาดนี้แล้วนะ สายทุกอย่างเนี่ยออกไปหมดแล้วนะ ส่วนมากผมก็จะไม่ทิ้งโอกาสไว้นะครับ ผมก็จะ ใช้ lemon oil นะครับ ในการทารักษาเนื้อไม้ fingerboard ตรงนี้นะครับ ต้องใช้ lemon oil นะ ไปลองเพื่อนๆก็ซื้อไว้แล้วกันนะครับ ขวดละประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละนะ ใช้ได้นานมาก อ่าเราก็ใส่ลงไปเลย อ่าเทลงไปแล้วเลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือลูบเลยครับ อ่า มันก็จะหอมมะนาวนั่นแหละ มันก็เป็นน้ำมันมะนาวอะนะ นะครับ แล้วก็ทาทาอย่างนี้เลยนะครับ ใช้มือลูดๆไป เห็นไหมครับว่าไม้เราจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ไม้เราเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มขึ้น เพราะว่ามันเหมือนโดนน้ำอ่ะเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้นะครับ ซึ่งมันไม่ทำให้ไม้พองนะ ไม้เราจะไม่บวมขึ้นนะครับ เห็นไหมเราก็ทา ดู นี่เห็นไหมฉ่ำเลยนะครับ แต่ไม่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราจะเช็ดออกอยู่นะ เราปล่อยไว้สักระยะนะครับ ปล่อยไว้สักสิบนาทีนะครับ ให้น้ำยามันซึม แล้วที่เหลือเราก็มาเช็ดทิ้งนะครับ นี่นะครับ ทาให้ทั่ว อ๋อ ที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ ตัวบริดจ์นะครับ บริดจ์ทาด้วยนะ ทาบริดจ์ด้วยนะครับ บริดจ์ก็เหมือนกันนะ ใช้มือรูดเลยนะครับ ใช้มือรูดเลย เพื่อให้บริดจ์เรามัน รักษาเนื้อไม้มันด้วยนะ ทาไป ทาตรงไหนได้ก็ทาไปนะครับ โอเคครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะนะครับ เราก็เริ่มมา ใช้ผ้าสะอาดนะครับ เหมือนเดิม ผืนเดิมนะ แต่เอามุมที่มันสะอาดหน่อยมาเช็ดออกนะครับ เช็ดน้ำยา lemon oil ออกนะครับ ส่วนเกินของเรา เราเอาออกเลย เช็ดออกนะฮะ ตรงไหนได้เช็ดเลยนะครับ เช็ดไล่ให้ทั่วคอ ระหว่างทำก็เอาหมอนมารองคอไว้ด้วยแล้วกัน รองหัว guitar ไว้นะครับ ไม่ให้มันกระดกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เอาไปลองทำดูนะครับ สำหรับคนที่รัก guitar รักเสียงดนตรี แล้วก็รักอุปกรณ์ รักเครื่องดนตรีของเรานะ ไปละครับ